สวัสดีครับ วันนี้ครูจะพาเรียนรู้เรื่องความจำเป็นของการวิเคราะห์ศักยภาพธุรกิจ รายวิชาพัฒนาอาชีพให้มีความเข้มแข็ง ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ไปเรียนรู้กันเลยครับ การวิเคราะห์ศักยภาพธุรกิจรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง ศักยภาพ คือ ความสามารถภายในร่างกายที่ซ่อนเร้น และยังไม่ถูกนำมาใช้ในการพัฒนาธุรกิจหรือดำเนินการในสิ่งต่างๆ สอง การพัฒนา คือ การเปลี่ยนแปลงอย่างมีกระบวนการ โดยมีจุดมุ่งหมายกำหนดไว้ การพัฒนาศักยภาพ คือ การนำเอาความสามารถที่ซ่อนเร้นภายในมาใช้ประโยชน์อย่างมีกระบวนการ เพื่อให้ได้ผลงานเกิดประสิทธิภาพที่ดีที่สุด สาม การวิเคราะห์ คือ การแยกแยะสิ่งที่จะพิจารณาออกเป็นส่วนย่อย ที่มีความสัมพันธ์กัน รวมถึงสืบค้นความสัมพันธ์ส่วนย่อยเหล่านั้น สี่ การวิเคราะห์ศักยภาพธุรกิจ คือ การแยกแยะส่วนย่อยของความสามารถที่ซ่อนเร้นในตัวตนนำมาใช้ ประโยชน์อย่างมีกระบวนการ เพื่อผลงานที่ดีที่สุด คุณค่าและความจำเป็นของการวิเคราะห์ศักยภาพธุรกิจมีดังนี้ หนึ่ง ผู้ประกอบการรู้จักตัวเอง คู่แข่งขัน สอง ผู้ประกอบการสามารถวางกลยุทธ์ทางธุรกิจได้หลายระดับ และแบ่งแยกหน้าที่ได้ชัดเจน เหมาะสมกับความถนัด สาม ผู้ประกอบการสามารถมองหาลู่ทางการลงทุนได้ดีขึ้น ตัวอย่างการวิเคราะห์ศักยภาพธุรกิจ ยกตัวอย่างเช่นคุณพงศักดิ์ชัยศิริ เจ้าของร้านเฟอร์นิเจอร์เครื่องเรือนไม้ ดูตัวอย่างการวิเคราะห์ศักยภาพธุรกิจของตนเองได้ดังนี้ หนึ่ง มีใจรักด้านการค้าเฟอร์นิเจอร์ ชอบบริการงานด้านการขาย สอง มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ยิ้มแย้มแจ่มใส เป็นกันเอง อ่อนน้อมถ่อมตน สาม มีความซื่อสัตย์ต่อลูกค้า ขายสินค้าเหมาะสมกับราคา ไม่เอาเปรียบลูกค้า สี่ มีความรู้ด้านเฟอร์นิเจอร์เครื่องเรือนไม้เป็นอย่างดี ห้า ทำเลที่ตั้งร้านมีความเหมาะสม หก มีเงินทุนหมุนเวียนคล่องตัว เจ็ด มีส่วนแบ่งตลาดในท้องถิ่นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แปด ลูกค้าส่วนใหญ่อาชีพพนักงานบริษัท ข้าราชการ ระดับรายได้ปานกลาง ในหมู่บ้านจัดสรรบริเวณใกล้เคียงประมาณ เจ็ด หมู่บ้านแถบชานเมือง เก้า ในท้องถิ่นมีผู้ประกอบ กิจการค้าเฟอร์นิเจอร์ไม้เช่นเดียวกัน สาม ราย และข้อ สิบ ทิศทางในอาชีพนี้ยังมีอนาคตอีกยาวไกล และมีจำนวนหมู่บ้านจัดสรรเพิ่มขึ้นในแถบนี้อีกประมาณ ห้า หมู่บ้าน จะเห็นได้ว่าการวิเคราะห์ศักยภาพมีความสำคัญ และจำเป็นต่อการพัฒนาอาชีพให้เข้มแข็งมาก หากได้วิเคราะห์แยกแยะศักยภาพของตนเองอย่างรอบด้าน ปัจจัยภายในตัวตนผู้ประกอบการ ปัจจัยภายนอกของผู้ประกอบการ โอกาส และอุปสรรคในการประกอบธุรกิจการค้า ยิ่งวิเคราะห์ได้มาก และถูกต้องแม่นยำมาก จะทำให้ผู้ประกอบการรู้จักตนเอง อาชีพของตนเองได้ดียิ่งขึ้น เหมือนคำกล่าว รู้เขา รู้เรา รบร้อยครั้ง ชนะทั้งร้อยครั้ง จบการเรียนรู้เรื่องความจำเป็น และคุณค่าของการวิเคราะห์ศักยภาพ แล้วพบการเรียนรู้ในคลิปถัดไปครับ